หมุนแล้วครับท่าน จุดแล้ว เข้าแล้ว ควันขโมงโฉงเฉง
โอ้นี่พี่น้อง ตรงแนวเลยเนี่ยนะครับ อืม ตรงดิ่งเลย อ่ะนี่ครับบรรยากาศลานจุดบั้งไฟตะไลล้านนะครับบ้านกุดหว้านะพี่น้อง นี่ฮะ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามานะครับโอ้หมอกไฟกำลังขึ้นครับพี่น้อง อ่ะเราจะพาไปชมบรรยากาศใกล้ๆฐานจุดนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับโค่นนะนะฮะ อ่ะ ไปเบิ้งครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง วัดกุดว่าเก่านะครับนี่ กุดศิลารายนะครับตำบลกุดหว้านะครับ โอ้
ลำดับการจุดที่สี่สิบเอ็ดนะครับเทพดาวเหนือสอง ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
เป็นไงฮัม คำน้อย เป็นไงมวนปะ มวนปะ มวนปะ โอ้นี่พี่น้อง ตรงแนวเลยเนี่ยนะครับ อืม ตรงดิ่งเลย มาเบิ้งเขาว่าหล่มอยู่กลางบ่นะครับ อ่าเดี๋ยวพาเบิ่งไฟตะไลล้านครับพี่น้องโอ้กลางพี่น้องสวยงามด้วยนี่ สวยงามสวยงาม โอ้ลงสา อ่ะโอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเพิ่งมาถึงนะครับบั้งไฟตะไลล้านของ กุดหว้าพี่น้อง อ่ะเฮ้ยผมภายในครับว่าเป็นยังไงเนี่ย ไปชมครับกำลังเคลื่อนเข้ามานะครับบั้งไฟตะไลสองล้านนะครับ
มาสนับสนุนทุกปีนะครับในการยกบั้งไฟตะไล
บั้งไฟตะไลสองล้านครับเนี่ยฮะ
ล้านของเราครับเทศบาลตำบลกุดหว้าของเรา
นี่ครับบรรยากาศ
โอ้เส้นหนคงคือค่า
จะพาไปชมใกล้ๆกับที่ฐานจุดนะฮะ
ใหญ่นะครับไม่ต้องใช้เนื้อที่
นี่
ปกติแล้วแต่ละบั้งนะครับที่ขึ้นจะใช้เวลาอยู่ประมาณแปดนาทีโดยประมาณนะครับ
ความยาวของเส้นระวงประมาณ สิบแปดจุด แปดสี่เมตร ใช้เนื้อที่
งบประมาณที่ใช้นะครับไม่ต่ำกว่าสองแสนบาทแน่นอนนะครับถ้าอย่างนี้นะครับทำทั้งบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านแล้วก็ปีนี้คือบั้งไฟสองล้านนะครับ
อ่ะ พาไปชมฐานจุดครับว่า เวลาติดตั้งเป็นอย่างไรนะครับ บั้งไฟสองล้าน อ่ะ เนี่ยครับ ที่ฐานจุดนะครับ อ่ะ ถึงฐานจุดแล้วนะครับ นี่ฮะ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมครับว่า ติดตั้งกันอย่างไรนะครับ
ปักธงแดง
บั้งไฟตะไลสองล้านนะฮะ
ถนนสายคอนกรีตไปที่ลานจุดนะครับ
นี่ นี่ครับ บั้งไฟตะไลสองล้านครับซุ้มเกษตรสิริเทพพิรุณเฉียดฟ้านะครับ นี่ครับใช้เครนยก นะฮะ
ถ้าผู้ใดเก็บเอาไป ถือว่าทำผิดกฎ เพราะฉะนั้นได้ยินว่า
อ่ะไปชมกันใกล้ๆครับติดตั้งกันอย่างไรนะครับ
นะครับได้ยินว่ามาเก็บบั้งไฟแล้วอยากให้
อืมสื่อมวลชน นะครับนี่ครับ ครับ
ครับนี่มี
มาดูวิธีการติดตั้งครับ
สมาชิกนะครับ สี่สิบคนนะครับเปลี่ยนกันผลัดกันเข้ามาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจากประสบการณ์รุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับสี่สิบกว่าปีของความเป็นว่าครับสร้างจากตะไล
โอ้โห ยาวเกือบหกเมตรพี่น้อง ยาวเกือบหกเมตรครับ
คือภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างแท้จริงครับ
เป็นท่อเหล็ก
ต้องใช้หนึ่งทั้งทักษะนะครับและสองนั่นก็คือใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์อย่างแท้จริงนะครับ ฐานนะครับฐานไว้สำหรับนะครับเป็นแกนหรือว่าเป็นผงนะครับเป็นหางนะครับต้องทำการตรวจสอบนะครับสำหรับตะไลสองล้านนั้นนะครับจะมีรูจุดทั้งหมดอยู่หกรูนะครับมีรูจุดอยู่ทั้งหมดด้วยกันครับ ความนะครับสามารถนั้นมาทำประดิษฐ์เป็นร่มนะครับเพื่อให้กางแล้วตกลงมาแล้ว
อ๋อ นะครับต้องใส่จุดศูนย์กลาง เพื่อให้หมุนได้นะครับ นี่ เนี่ย
หนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลกที่นาซานะครับยังต้องบอกว่านะครับตะลึงนะครับ นะครับแล้วนี่คือพระเอกในภาคเช้าหรือพระรองครับมีบั้งไฟตะไลสองล้านสองบั้งและก็คือบั้งนี้เป็นบั้งแรกของทีมงานนะครับ ครับผมแม่บ้านเกียรติครับ
ตรงกลางเป็นร่มนะพี่น้องเป็นร่มนะฮะ มาดูวิธีการติดตั้งครับว่า หลังจากวางแล้วปุ๊บเนี่ยต้องใส่อะไรบ้างนะฮะ นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันนะฮะน้ำมันจุด อ่ะนี่แหละครับพี่น้อง บั้งไฟตะไลสองล้านน้ำหนักประมาณเกือบตันนึงพี่น้อง เป็นตันนะฮะ เป็นบั้งแรก ของ บั้งไฟตะไลล้านนะครับพี่น้อง นี่ครับ มาดูการติดตั้งแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคครับ บั้งไฟตะไลสองล้านครับ นะครับมาชมครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ เป็นว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ ก็เข้าสู่ที่กำบังนะครับ เนี่ยมีบังเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยฮะ เพื่อความไม่ประมาทนะครับ นี่ไปอยู่ที่ กำบังครับ เพื่อความไม่ประมาทนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ อ่ะนาทีจุดบั้งไฟตะไลสองล้านครับ มาชมครับ อ่ะ ปึ๊บ อืม โอ้ โอ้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  กลางไหมกลางไหม
ฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเบิ่งลมมันสิกลางบ่พี่น้องอย่าฟ้าว
โอ้โหกลาง
ลงกลางบ่ ถ้าลมบ่กลางนี่จบเลยเด้
กลางไหม กลางไหม
ลมว่าจังได
ไม่กลางไม่กลางไม่กลาง
ลมบ่กลางพี่น้องจบข่าว
หืม
กลางบ่
ลงใส่น้อบัดนี้เนาะ
กลางบ่ แล้วเลยพี่น้อง
อีฟระวังเด้อบัดนี้ลงหนา
โอ้ ยขึ้นดีขึ้นงามพี่น้องครับลมบ่กลางจบข่าวเลย
เงือบเอาเด้อบัดก็มาทางนี้แล้วบัดนี้เนาะ
ลงเสเนาะบัดนี้เนาะ
ตกไปตกมันเด้อบัดนี้
ไปแม่ไปแม่บนลงน้ำเฮานี่บ่
ไปอยู่ต้นไม้เลย
ทั้งเฮานี่บ่
อยู่นี่อยู่รกเฮาทั้งเฮาได้นี่เฮือบ เฮือบ อ่ามาดูลงตรงไหน ไม่กลาง กลางแต่ กลางแต่น้อยมาก เออไม่สมบูรณ์แต่ว่าลงเออได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ไหนล่ะ ไหนล่ะไหนล่ะ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กลางแต่ไม่สมบูรณ์ครับ ปลอดภัยอยู่ ขึ้นตรงไหนก็ลงหมองนั่นแหละเอา เออโทรศัพท์ห่อนพี่น้อง ถ่ายพระท่านตอนตกนะครับ อ่ะมาเบิ่งครับ บั้งต่อไปนะครับหนึ่งไฟหมื่นนะฮะ ตะไลหมื่นนะฮะ อ่ะโอเคครับ เสร็จแล้ว
ครับเราจะจุดระบบทูบูทนะครับ ท่านเอาถ่านไฟฉายไปใส่รีโมทหรือยังครับ ใส่แล้วนะเราจะนับนะบัดนี้
ผมเมยเตียน ผมเมยเตียนมา เอาลงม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 า ไปลูกไป ไปเอาแล้วไป สุดยอดครับสุดยอด กลางลูกกลางล้มวันนี้
รอลุ้นว่าล่มจะกลางสมบูรณ์หรือเปล่า ทำเวลาได้เท่าไหร่ สำหรับเจริญชัยพาณิชย์
ไปลูกกลางลูก
ครับเริ่มการสมบูรณ์รับประกันโดยช่างจรกะดึก สุดยอด เสียอย่างเดียวลุงรันไม่มีสามารถมีลูกนะครับของร้านเจริญชัยพาณิชย์ ทำทุกอย่างทำได้นะครับท่านลุงรัน ยกเว้น
โอเคครับ ก็ กลางสวยงามนะฮะ หลังจากเบิ่งสองหลานไปแล้วนะครับ
ต่อเลยนะครับไปนะครับ
ไปชมบั้งต่อไปครับ
เออ เปิดเปิดกันนะเปิดผ่ากันนะประมาณกั้งปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เออเอาเป็นไง โอ้ ปอผ่า
สมบูรณ์นะครับ กำลังจะสมบูรณ์
โอ้ยจะขาดเด้อผ่าจะขาด ผ่าจะขาด
การจุดที่สี่สิบเก้าเทพเทวาเหนือฟ้าบ้างไฟแสน
โอ้ลมโมพัน ลมลมสายขาด สายมันขาด
ขาดกลางเด้อผ่าขาดกลาง
สมบูรณ์ เจริญชัยยังไม่ลงเลยครับเวลายังไม่มา
กลางไม่สมบูรณ์
เกิดมันเพ่งแวบเพ่งแวบ
กลางไม่สมบูรณ์
กลางไม่สมบูรณ์
มันยักษ์
ใส่นอกคนมาเลยเนาะ
ใส่
แต่กระเจิงแล้วคนมานี่ เอา อ๋อปลอดภัยปลอดภัย ใส่หรอใส่หรอ ใส่หรอ นี่
ลำดับที่ห้าสิบ มีชื่อว่า ศิษย์คัมภีร์ แอนลอยลมเบิกฟ้า ความยาวของร่มสามเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วครึ่ง ความยาวเส้นรอบวงประมาณ เก้าจุดสี่สอง เมตร พื้นที่ภายในวงกลมประมาณ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ดหนึ่งตารางเมตร ความยาวของร่ม ต่ำเก่า รับประกันคุณภาพโดย ช่างคำผู้สรรสร้าง ช่างจ้าง คารวะเจ้าที่ทางเสร็จนะครับทยอยออกมาแล้วชาวค่าย หลังจากนั้นก็จะเหลือเฉพาะคนที่ทำการจุดขึ้นแล้วครับอย่างสวยงาม เรามาลุ้นต่อไปว่าร่มจะกลางหรือไม่
เป็นบั้งไฟตะไลแสนบั้งที่ห้าสิบสิทธิ์คัมภีร์หนึ่ง กำลังทะยานขึ้นสู่บนท้องฟ้าครับยกอย่างสมบูรณ์ครับ
ครับเล่นอย่างสวยงามครับ
กลางสมบูรณ์
อ่ะนี่แหละครับบั้งไฟตะไลแสนนะครับ
อ๋อ ประกาศไปยังบั้งไฟตะไลสองล้านของเทพดาวเหนือ
มีกลางแล้วก็ไม่กลางนะครับ อืม
เวลาใกล้แล้วนะครับ
ผู้คน
อย่างไรก็ขอให้สัญญาณด้วย
คุณ
ได้ยินจันสนิทบอกว่างานแต่เช้า
กลางเสวราชโดนเติบอยู่ครับก็จะลกหอดนะครับ
แม่นจะบอก
นี่ครับบรรยากาศ
ครับไม่เป็นไรท่านกำนันรับประกันคุณภาพ
มาโดดชม เอา
รับรองว่าได้กินแน่นอนวันนี้
นึกว่านั่งอยู่ไส อ่ะโอเค
ก็ขอให้ทำเวลาด้วยเพราะว่า
โอ้ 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 โอ้